สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตาม FamilyFarm นะคะ อันนี้ก็จะให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปูนาเป็นสัตว์ที่กินกันตลอดอายุไขเลยนะคะ อันนี้ก็ตัวขนาดไล่ๆกันเลยนะ ก็เป็นเหยื่อของตัวผู้นะคะ ตัวเมียถูกกิน มีการลากหนีด้วยนะคะ ให้ดู เขากินกันตลอดอายุอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นตัวใหญ่กินตัวเล็กเสมอไปนะ สำหรับปูเนี่ยค่ะ ตัวเล็กก็สามารถกินตัวใหญ่ได้ หากตัวใหญ่นั้นน่ะอยู่ในช่วงที่เป็นระยะที่ร่างกายเขาอ่อนแอ อย่างเช่นหลังลอกคราบนั่นเองนะคะ จริงๆตัวเมียเนี้ย อันนี้ดูจากไกลๆเนาะ น่าจะท้องด้วยแหละ ค่ะ เพราะว่าตัวผู้เขาเปิดฝาจับปิ้งให้เราเห็นแล้ว จะเห็นตรงแผ่นปิดที่ฝาหน้าท้อง มันจะแผ่กว้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มมีขนแล้ว อันนี้เขาเตรียมพร้อมสำหรับ การที่จะขับลูกปูมาไว้ที่ท้อง แต่ว่า เสียชีวิตก่อนนะคะ นี่เห็นไหม ดึงกินเลยนะคะ น่ะค่ะ ที่เป็นขนๆน่ะ ตัวผู้เขาก็เขี่ยไปเขี่ยมาเราจะเห็นอยู่นะคะ ก็นอกจากนั้นก็จะเจอตัวลอกคราบด้วย อันนี้ก็เป็นตัวผู้ อันนี้ตัวผู้ลอกคราบ แต่ว่าเริ่มแข็งแล้ว ตัวที่ นี่ค่ะ พอดีกล้องเราซูมดู ตัวที่ลอกคราบใหม่นะสีเขาก็จะสวยนิดนึง สีออกม่วงๆ นี่นะคะ ลักษณะสีเนี่ย สีเขาจะโดดเด่นกว่า อีกตัวหนึ่งเลยเห็นไหมคะ อย่างตัวเนี้ย เพิ่งลอกคราบไม่นานเริ่มแข็งแล้ว กับตัวนี้ที่ลอกคราบมาก่อน สีตัวนี้จะค่อนข้างสีแดงออกน้ำตาล ในขณะที่ดูสองตัวเทียบกันเลยนะ บางคนก็จะชอบมาบอกว่าเป็นพันธุ์กำแพงกับพันธุ์พระเทศ สำหรับที่เรานะคะ เราเลี้ยงเนี่ย พอปูลอกคราบเนี่ยสีมันจะสว่างขึ้น แล้วก็เห็นชัดเจนมากขึ้นเนาะ เวลาเทียบกันดูในบ่อ ก็อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เพิ่งลอกใหม่ๆนะคะ อ้าว นี่ก็ จริงๆอย่างนี้นี่แทบจะไม่ต้องแยกแล้วนะเนี่ยดูลอกใหม่ๆดูท้องยังขาวอยู่เลยนะคะ แต่จริงๆเวลาการจับเราไม่ควรจับที่ขาเขาแบบนี้นะ เพราะว่าถ้าเขาตกใจมากๆอ่ะเขาอาจจะสลัดขาทิ้งได้นะคะเพื่อนๆ เอา ใส่ไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมีคนเข้ามาดูที่ฟาร์ม เดี๋ยวนะคะ นี่